สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมาสอนการปั๊มหัวใจครับหรือว่าเพิ่มหัวใจในคลิปดูของ TikTok กันนะ ก็เป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เขาก็ไม่จำกัดว่าต้องเป็นวิดีโอแบบไหนนะก็สามารถปั๊มได้ทุกรูปแบบนะครับขอให้อ่าทำตามคลิปนี้ก็พอนะครับเรามาดูกันเลยว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะขั้นตอนอ่าในการทำนะครับก็เดี๋ยวก็มาที่ TikTok ของเพื่อนนะก็มาเลือกวิดีโอต้องการปั๊มนะครับผมก็จะสุ่มเป็นการอ่าปั๊มกันเนาะ แล้วก็ไปที่คลิปของเรานะครับที่ต้องการปั๊มนะแล้วก็สังเกตลิงก์ข้างบนตรงนี้เนาะก็คัดลอกมาให้หมดนะครับเป็นลิงก์เต็มแบบนี้เนาะถ้าทำมือถือก็สามารถกดแชร์แล้วก็กดคัดลอกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดวิดีโอเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะก่อนปั๊มแล้วก็ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับอ่ะให้มาคอมเมนต์ได้อะไรได้แบบนี้ทุกอย่างนะครับก็เปิดเป็นสาธารณะให้หมดเนาะแล้วก็มาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด ซี เอ็ม นะครับในการปั๊มแล้วก็การใช้งานนะผมก็ใช้เว็บนี้ประจำนะครับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานอ่ะแต่ทำไมมันเด้งมาหน้านี้สักครู่นะครับ อ่ะกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับก็จะเจอให้เราใส่ชื่อใช้งานนะครับอีเมลเนาะเราผ่านแล้วก็ยืนยันผ่านการสมัครนะครับสองช่องนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกแบบนี้ทั้งสองช่องเลยเนาะแล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนครับสี่ขั้นตอนสมัครง่ายๆเนาะ เอาตรงนี้ก็สมัครเรียบแล้วก็ลงชื่อผู้ใช้งานแล้วก็ใส่ user แล้วก็อ่า password ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ เอาพอเข้ามาแล้วหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้ก็สังเกตเข้ามาหมวดหมู่นะครับผมนะตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการทั้งหมดเนาะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะปั๊มอะไรครับมีทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok Instagram รวมถึง Twitter เนาะแล้วก็มียังอ่า บัญชี Facebook นะครับบัญชีอะไรพวกนี้ขายเนาะก็ลองสามารถมาดูแล้วก็ลองใช้งานกันได้ครับอ่ะ ทุกวันนี้ผมจะปั๊ม TikTok ทำไมก็ไปที่ TikTok บริการแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็กดไปที่บริการทันทีนะก็จะมีให้เราเลือกการปั๊มวิวเนาะปั๊มถูกใจนะครับปั๊มแชร์ปั๊มคอมเมนต์เนาะผมก็จะปั๊มถูก ปั๊มอ่าถูกใจตรงนี้ก็เขียนว่าปั๊มถูกใจวิดีโอเนาะเริ่มศูนย์ถึงสอง สิบสองชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็อย่าลืมอ่าอ่านคำอธิบายลักษณะให้เป็นการปั๊มแล้วก็ใช้งานเนาะว่าลิงก์ถูกต้องครับดู ให้ถูกต้องนะว่าเป็นยังไงบ้างครับถ้าใส่ผิดเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นหรืออาจจะโดนยกเลิกนะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมว่าเปิดเป็นสาธารณะเท่านั้นด้วยนะครับนะก็ที่น้ำเน้นย้ำไปนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับประมาณค่าต่ำปั๊มอยู่ที่ห้าสิบเนาะสูงสุดอยู่ที่ห้าแสนนะครับ แล้วก็ test ให้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งร้อยหัวใจแล้วกันเนาะ ประกันอยู่ที่สามบาทนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ อ่าถ้าขึ้นสีเขียวๆแบบนี้คือซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สังเกตว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็รอยอดลบขึ้นสักครู่ครับแล้วเราดูยอดเดิมว่าของเรามีเท่าไหร่เนาะ ยอดตอนนี้ครับของเก่ามีประมาณสิบสองหัวใจนะครับ ก็สามารถรีดูได้ว่าตอนนี้มันขึ้นยังครับอ่ะ โอเคตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหปุ๊บปั๊มปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับตอนนี้ถือว่าระบบรวดเร็วมากๆครับตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะยี่สิบเจ็ดหัวใจแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็รีให้ดูสดๆตอนนี้ครับสามสิบ อ่าสามสิบหกหัวใจแล้วนะครับสี่สิบสองหัวใจเนาะก็ถือว่าระบบทำงานทันทีแล้วก็รวดเร็วมากๆครับบางทีอาจจะช้าอาจจะเร็วก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาห้าสิบหกหัวใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำงานไวมากๆเมื่อกี้ <laughs> ไม่ถึงนาทีครับเพราะว่าอ่าผมปั๊มปุ๊บแล้วก็รีให้ดูเลยเนาะ โอเคตอนนี้ก็หกสิบเจ็ดหัวใจนะครับ โอเคเรามาสอนการใช้งานคร่าวๆในเว็บไซต์แล้วกันนะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตรงนี้เนาะในการปั๊มครับก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะมีอยู่สี่ช่องทางนะครับมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็เติมเงินต่างประเทศนะใครที่ไม่มีบัญชีคนไทยครับก็สามารถ เติมเงินต่างประเทศได้ตรงนี้เลยนะครับเนาะ ก็เป็นค่า ยู เอส ดอลลาร์ครับก็เปิดเติมผ่านค่า ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อครับใครที่งงว่าเราสั่งซื้ออะไรไปบ้างแล้วนะอยากจะรู้ว่าเราปั๊มอะไรไปบ้างแล้วก็สามารถมาดูตรงนี้เนาะก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อครับแล้วก็โชว์ลิงก์ของเราเนาะอ่าตรงนี้ก็สามารถดูยิงอ่าดูลิงก์ที่เราปั๊มไปครับย้อนหลังได้เลยเนาะครับตรงนี้นะครับ กับการแนะนำเพื่อนนะใครที่อ่าอยากจะแนะนำเพื่อนหรือว่าอยากหารายได้เสริมมาตรงนี้ครับแนะนำเพื่อนตรงนี้จะเป็นลิงก์ของเรานะครับผมก็สามารถเอาเพื่อนๆเนี่ยไปสมัครได้เลยครับตรงนี้ก็จะโชว์ข้อมูลเนาะแล้วก็จะได้ครับค่าแนะนำประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มาดูตรงนั้นว่าตรงนี้ขึ้นไปถึงไหนแล้วโอเคครับหนึ่งร้อยสิบหกเอ่อสิบเจ็ดหัวใจนะครับ โอเคครับถือว่าครบเต็มตามจำนวนนะที่เราปั๊มไปครับปั๊มไม่ขาดไม่เกินแน่นอนนะสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะ ก็ใครที่อยากจะอ่าสนใจครับลองใช้งานหรือว่าอยากจะอ่าลองใช้โปรแกรมนี้ผมก็จะทิ้งเว็บไซต์ไว้ใต้ description ครับหรือว่าใต้คอมเมนต์เนาะ หรือว่าเพื่อนๆจะพิมพ์ใน Google ในตรงก็ได้ครับพิมพ์ว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด ซี เอ็ม เขาก็เจอเว็บไซต์นี้เลยครับก็ช่วยในการทำการตลาดออนไลน์นะครับที่มองอ่าโปรแกรมหรือว่าเว็บไซต์หาทำการตลาดอะไรนี้ก็ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับโอเคครับส่วนนี้ก็ สอนเพียงเท่านี้นะครับที่อยากผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าครับผม